จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
ในเดือนสิงหาคมของทุกปีจัดให้เป็นเดือนแห่งวิทยาศาสตร์ หมวดวิทยาศาสตร์ของเราจึงจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
1. ใครจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้วิทยาศาสตร์ ติดตามได้จากการแข่งขันของชั้นม.1 ค่ะ
Action
2. การแข่งขันสร้างสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ของเรียนชั้นม.2 ค่ะ
3. การแข่งขันภายใต้หัวข้อเทคโนโลยีก้าวหน้าโฆษณาล้ำยุคค่ะ
4. การแข่งขันไซโชว์
อุ๊ย 5 นิทรรศการตลาดนัดเด็กวิทย์ค่ะ
ปิ๊ง รายการสุดท้าย รายการ ไซควิซ
พบกันในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ โรงเรียน มอ.วิทยานุสรณ์
แล้วพบกันในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะ